สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กโตโยต้าขอนแก่นโตโยต้าขอนแก่น by เซลตุ๊กค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ที่ทุกท่านเห็นตุ๊กขับมาคือ CHR สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เปิดตัวรุ่นใหม่นะคะ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีปรับอะไรบ้างค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ มีสีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า สีค่ะ นั่นก็คือสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ สีบรอนซ์เงินหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ สีดำหลังคาบรอนซ์ และที่เป็นไฮไลท์สำหรับเปิดตัวรุ่นนี้มานะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินหลังคาบรอนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรปรับเพิ่มขึ้นมาบ้างค่ะ สำหรับเจ้า CHR สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่นี้นะคะ เขาเปลี่ยนชื่อเรียกในรุ่นท็อปค่ะ จาก CHR High เป็น CHR Hybrid Premium Safety ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ Bi-Beam ค่ะ มาพร้อมกับ Daytime และไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันค่ะ เซ็นเซอร์มุมกันชนด้านหน้า และก็ไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกยังคงเป็นหลอดแบบฮาโลเจนค่ะ ที่สำคัญโครงสร้างของตัวรถยังเป็นแบบ ที เอ็ม จี เอ นะคะ ที่มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ช่วยในเรื่องของการเกาะถนนดียิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบช่วงล่างอิสระ Double Wishbone ค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถนะคะ ซึ่งยังคงความสปอร์ตนะคะ ด้วยโคมไฟแบบรมดำค่ะ ชุดไฟเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟถอย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ พร้อมกล้องมองหลัง เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ กว้างขวางสามารถเก็บสัมภาระได้มากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบาะด้านหลังยังสามารถปรับพับได้ค่ะ เครื่องยนต์ค่ะ CHR รุ่นนี้นะคะ เป็นไฮบริดเจนที่สี่แล้วนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า พร้อมกับเกียร์ อี ซี วี ที ค่ะ ซึ่งประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ ค่ะ และไม่ต้องกังวลเรื่องการรับประกันนะคะ ระบบไฮบริดเรารับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ และแบตเตอรี่ของเราก็รับประกันให้ถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นกันค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะว่า CHR สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นปรับปรุงใหม่มีอะไรบ้าง
การออกแบบยังคงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ CHR นะคะ ที่ให้ความหรูหรานะคะ สปอร์ต เฉียบคม เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่เข้าใจกับผู้ขับขี่ค่ะ เบาะคู่หน้าทรงสปอร์ตนะคะ นั่งกระชับนะคะ นั่งแล้วรู้สึกสบายยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมปุ่มปรับดันหลังไฟฟ้าด้านผู้ขับขี่ด้วยนะคะ พวงมาลัยพร้อมปุ่มควบคุมนะคะ ซึ่งพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า อี พี เอส ก็คือขับเคลื่อนที่ความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยก็จะหนักแล้วก็หน่วงขึ้น แต่ถ้าขับเคลื่อนที่ความเร็วช้า พวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักที่เบาค่ะ ทำให้เราสามารถบังคับพวงมาลัยนะคะ และก็ปรับทิศทางได้ง่ายขึ้นค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ที่บ่งบอกมาตรวัดต่างๆนะคะ ที่ดูง่ายและสบายตา และด้วยโครงสร้างที่เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะคะ เสาด้านหน้าจึงมีขนาดเล็กนะคะ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับขี่นะคะ เพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ แยกปรับอุณหภูมิได้ สอง โซนค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า Nano E นะคะ ช่วยในเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ช่วยให้อากาศในห้องโดยสารบริสุทธิ์และก็สะอาดยิ่งขึ้น เกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที ค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบรกโฮค่ะ ยังมีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกได้ถึง สาม โหมดนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเลือกที่ Drive Mode นะคะ จากปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะคะ โหมดที่มีให้เลือกจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด Normal นะคะ แล้วก็โหมด Eco ค่ะ แต่ก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะคะ เรียกว่า อี วี Mode ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับปุ่ม Brake Hold นะคะ ใช้งานเฉพาะในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวค่ะ เครื่องเสียงค่ะ ขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ เพิ่มเติมคือสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ และที่สำคัญยังรองรับในส่วนของระบบ T-Connect นะคะ ซึ่งก็คือระบบติดตามข้อมูลของตัวรถแบบเรียลไทม์จากโทรศัพท์มือถือนะคะ รองรับประกันภัย พี เอช วาย ดี นะคะ ซึ่งก็คือขับดีลดให้นะคะ โดยดูจากพฤติกรรมการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ หากลูกค้ามีวินัยในการขับขี่ที่ดีก็จะส่งผลให้ค่าเบี้ยปีที่สองถูกลง เรียกได้ว่าทำงานเต็มระบบนะคะ ใช้งานเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ของ CHR นะคะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เน้นความสปอร์ตนะคะ เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่เข้าใจผู้ขับขี่ค่ะ ส่วนระบบความปลอดภัยนะคะ ที่เรียกว่า Toyota Safety Sense นะคะ ก็ยังคงอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเตือนก่อนการชน ไฟสูงอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน Dynamic Radar Cruise Control นะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ก็คือจากรุ่นเดิมนะคะ เราตั้งค่าที่ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่รุ่นนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ที่ความเร็วศูนย์ หรือกรณีจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ กรณีขับรถตามคันข้างหน้านะคะ มาพร้อมกับระบบ แอล ที เอ นะคะ หรือว่าบังคับรถให้อยู่ตรงกลางเลน ซึ่งมีเพิ่มเข้ามาในรุ่น Premium Safety รุ่นนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ CHR รุ่นใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้รีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ทักคอมเมนต์มานะคะ ตามเพจด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ กับตุ๊กโตโยต้าขอนแก่น โตโยต้าขอนแก่น by ตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ